และนี่ก็เป็นเวลากว่า 10 วันแล้วนะฮะ ที่คุณ DaFuqBoom ไม่ได้ลงคลิปตอนใหม่ของซีรีส์ Skibidi Toilet สักที โดยในคลิปล่าสุดก็จะเป็น EP ที่ 69 แบบ Full Episode หรือถ้าเกิดจะนับตอนใหม่กันแบบจริงๆเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเวลากว่า 2 สัปดาห์แล้วนะสำหรับทางด้านของซีรีส์ Skibidi Toilet EP ที่ 69 Part 2 ที่ได้มีการลงไป ซึ่งเอาจริงๆ มันก็เป็นเรื่องที่พอจะเข้าใจได้ฮะ เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยมันติดเทศกาลหลายอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นวันคริสต์มาส วันปีใหม่ ที่หลายคนทั่วโลกเขาก็จะไปหยุดพักผ่อนหรือว่าไปฉลองกันนั่นเอง ซึ่งเมื่อ 3-4 วันที่ผ่านมาคุณ DaFuqBoom ก็ได้มีการอัปเดตลงช่องทาง Discord ถึงความคืบหน้าในโปรเจกต์ Skibidi Toilet ตอนใหม่ รวมถึงปล่อยภาพสปอยที่น่าค้นหามาด้วย 1 รูปฮะและล่าสุดจากข่าวที่ผมได้มาฮะคุณ DaFuqBoom ได้มีการส่งภาพสปอยจำนวน 4 รูปนะ ให้กับทางด้านของช่อง Elite Camera Man ทำการสปอยเนื้อเรื่องหรือว่าเหตุการณ์ต่อจากนี้ โดยทางด้านของ Elite Camera Man ได้ปล่อยภาพสปอยออกมาจำนวน 2 ภาพฮะส่วนอีก 2 ภาพนั้นเหมือนว่าเขาจะปล่อยในช่วงกลางดึกคืนนี้ หรือไม่ก็อย่างช้าจะเป็นวันพรุ่งนี้นั่นเอง ซึ่งในคลิปนี้เราจะมาวิเคราะห์กันว่าภาพสปอยทั้ง 3 ภาพนี้ เขาจะมีเนื้อเรื่องยังไงกันต่อใน EP ที่ 70 หรือเราจะได้เจอตัวละครอะไรบ้างใน EP นี้นั่นเองฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ภาพสปอยภาพแรกกันก่อนเลยดีกว่า โดยจะมีการปล่อยใน Discord ของคุณ DaFuqBoom เมื่อประมาณ 3-4 วันก่อนนะฮะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วหลายคนก็น่าจะได้ดูและได้รู้ข้อมูลมากันพอสมควรแล้ว ดังนั้นสปอยแรกเราจะไปกันแบบคร่าวๆ จะได้ไม่ต้องเสียเวลากันมากนั่นเองฮะ โดยข้อความที่คุณบูมได้ลงเอาไว้ก็จะประมาณนี้เลยฮะเฮ้ยทุกคนปี 2023 เนี่ยมันเป็นปีอะไรที่บ้าบอสุดๆเลย ดังนั้นเนี่ยฉันคิดว่าควรจะต้องพักผ่อนสักหน่อยในช่วงวันปีใหม่ หลายคนคงคิดว่า Skibidi Toilet EP ที่ 70 เนี่ยน่าจะมาเร็วๆนี้ แต่ฉันต้องบอกพวกนายเลยนะ ว่าฉันเพิ่งทำมันได้แค่ 3 วันเท่านั้น แถมมันก็ยังไม่เสร็จอีกด้วย ฉันว่าคลิปใหม่ Skibidi Toilet EP ที่ 70 เนี่ยน่าจะได้ลงไม่น่าจะเกินวันที่ 13 หรือวันที่ 14 มกราคมนี่แหละ แต่ถ้าเกิดสมมติว่ามันไม่เสร็จจริงๆเนี่ยก็อาจจะต้องใช้เวลาอีกสักหน่อยนะสำหรับความสมบูรณ์ของ EP นี้ ซึ่งฉันต้องขอบอกพวกนายเลยนะว่า EP ที่ 70 เนี่ยจะมีเนื้อเรื่องที่สำคัญและก็เข้มข้นที่สุดในซีรีส์ Skibidi Toilet นี้เลย เอาเป็นว่าแล้วเราเจอกันใหม่แล้วกันนะทุกคน ลงชื่อบูม และนี่ก็จะเป็นข้อความที่คุณ DaFuqBoom ส่งหาทุกคนเมื่อประมาณ 3-4 วันก่อนฮะ คราวนี้เราลองมาดูภาพสปอยที่คุณบูมลงมาพร้อมกับข้อความเมื่อสักครู่กันหน่อยดีกว่า ว่าจะสื่อถึงอะไรได้บ้างฮะ โดยจะเป็นภาพที่ค่อนข้างมืดมากๆ เมื่อผมเอาไปเพิ่มแสงและสี เราจะเห็นใบหน้าของ Scientist Skibidi Toilet หรือว่าเจ้าด็อกเตอร์พร้อมกับหมายเลข 70 อยู่ ซึ่งเลข 70 นี้น่าจะสื่อถึงว่าภาพสปอยภาพนี้เป็นภาพสปอยเกี่ยวกับตอนใหม่ หรือว่า EP ที่ 70 แน่นอน หรือมีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงเหมือนกันฮะที่ EP ที่ 70 นั้นอาจจะไม่มีการแบ่ง part ย่อยก็เป็นไปได้ฮะ คราวนี้เรามาดูรูปร่างหน้าตาของเจ้าด็อกเตอร์หรือว่า Scientist Skibidi Toilet กันหน่อยฮะ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นเจ้าด็อกเตอร์ตัวจริงที่เราเคยเห็นใน EP ที่ 67 part 4 เพราะเราจะเห็นหัวด็อกเตอร์อยู่บนชักโครกเหล็ก มีขาเป็นกรงเล็บแล้วก็จะมี jetpack อยู่ด้านหลัง ดังนั้นใน EP ที่ 70 มีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงครับที่เราจะได้เจอกับเจ้าด็อกเตอร์หรือว่า Scientist Skibidi Toilet ตัวจริง โอเค จบ spoil แรกไปเป็นที่เรียบร้อย คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปดู spoil จากช่อง Elite Cameraman ที่ได้ภาพสุด Exclusive ใน EP ที่ 70 มาทำการ spoil ให้พวกเราได้ดูกันถึง 4 รูปนั่นเอง โดยภาพ spoil ภาพแรกที่มีการปล่อยออกมาจะเป็นรูปของ Rocket Launcher Skibidi Toilet ที่ฉีกยิ้มปากเกือบจะถึงใบหู เรามาวิเคราะห์กันแบบลึกๆกันหน่อยดีกว่าฮะว่าเราได้อะไรจากภาพภาพนี้กันบ้าง อย่างแรกผมต้องขอปรับความสว่างของภาพภาพนี้เพิ่มเติมสักหน่อยฮะจะได้เห็นอะไรต่างๆ ได้ชัดเจนมากขึ้น ซึ่งผมว่านี่น่าจะเป็นเหตุการณ์ด้านนอกฐานทัพ Skibidi Toilet เพราะเราจะได้เห็นท้องฟ้าและฐานบัญชาการของคุณชักโครกเนี่ยอยู่ด้านหลังของเจ้า Rocket Launcher Skibidi Toilet นั่นเอง หากเราสังเกตกันดูดีๆ นี่ไม่ใช่ประตูบานเดียวกับช่วงท้ายคลิปของ EP ที่ 69 แบบ Full Episode เพราะว่าด้านบนประตู EP ที่ 69 นั้นจะไม่มีป้อมปราการด้านบน แต่ในภาพ spoil เนี่ยมีทั้งป้อมปราการที่อยู่ด้านบนรวมถึงเสาสัญญาณที่อยู่ด้านหลังด้วยนั่นเองฮะ ต่อมาก็จะเป็นบริเวณโดยรอบครับใน EP ที่ 69 แบบ Full Episode ช่วงท้ายคลิปนั้น เราจะเห็นเลยว่าบริเวณรอบๆเนี่ยมันจะค่อนข้างโล่งมากๆ แต่ในภาพ spoil เนี่ยเหมือนจะมีทางด้านของ barrier หรือว่าที่กั้นเนี่ยมาขวางทางเดินอยู่นั่นเอง ดังนั้นนี่อาจจะเป็นประตูอีกฝั่งหนึ่งของฐานทัพ Skibidi Toilet ที่ใช้ตลบหลังพวกกลุ่มอะไรอันก็เป็นไปได้ฮะ เพราะประตูบานนี้เราไม่เจอพวกกลุ่ม camera man หรือว่าทางด้านของฝ่ายพันธมิตรคนอื่นๆ อยู่ตรงบริเวณนั้นเลย คราวนี้เรามาดูกันที่รูปร่างหน้าตาของ Rocket Launcher Skibidi Toilet กันบ้างดีกว่าฮะ อย่างที่บอกไปว่ามันฉีกปากยิ้มจนเกือบถึงใบหู ผมว่ามันน่าจะต้องมีแผนการอะไรที่มั่นใจในการที่จะต้องจัดการพวกกลุ่มอาริอันได้แน่ๆล่ะฮะ ส่วนรูปร่างหน้าตาก็ต้องบอกเลยว่าจัดกันมาแบบเต็มสูบเลยนั่นเอง มีการสวมใส่หมวกกันน็อกเพื่อป้องกันการกระแทกบริเวณหัวหรือว่าศีรษะของเขา ต่อมาก็จะมีการสวมใส่แว่นตากรองแสง อันนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเตรียมรับมือกับพวกกลุ่ม TV Man เพราะว่าการเข้ามาครั้งใหม่ของกลุ่มอาริอันนั้นมีทางด้านของกลุ่ม TV Man เข้ามาร่วมด้วยนั่นเองฮะ ส่วนปีกทั้งสองข้างของ Rocket Launcher Skibidi Toilet เนี่ยเหมือนว่าจะมีเหล็กหนาป้องกันการโจมตีจากด้านข้างอยู่ ก็จะคล้ายๆกับทางด้านของ Titan Speaker Man เลยฮะ ส่วนอาวุธประจำตัวของเขายังคงเป็นจรวด missile 4 กระบอกฮะบอกเลยว่างานนี้มีตุมตามแน่นอนเลยนั่นเอง แล้วถ้าเกิดเราสังเกตด้านล่างดูดีๆฮะผมว่ามันน่าจะเป็นอาวุธอะไรของเขาสักอย่าง แต่เดาไม่ออกจริงว่าเป็นอาวุธประเภทไหน จะเป็นลำโพงหรือเปล่า เพราะว่าในช่วงท้ายคลิป EP ที่ 69 แบบ Full Episode นั้น เราได้เห็นพวกกลุ่ม camera man สวมใส่หูฟังกันเข้ามาด้วย หรือนี่อาจจะเป็นจรวด missile แบบใหม่ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปได้เลยสำหรับอาวุธชิ้นนี้นั่นเองฮะคราวนี้เรามาดูภาพ spoil ที่ 2 ที่ Elite Cameraman ปล่อยออกมาเมื่อวานนี้กันหน่อยฮะ โดยจะเป็นภาพของ Cameraman กำลังยิงปืนพ่นไฟที่มีลำแสงเป็นสีฟ้า คล้ายกับพลาสมากลางอกของ Titan Cameraman ซึ่งหากเพื่อนๆทุกคนเคยดูทางด้านของโลกคู่ขนาน Skibidi Toilet จากช่องคุณ dom studio เนี่ยอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากับเจ้าอาวุธชิ้นนี้ เพราะว่ามันคืออาวุธประจำกายของ Titan Speaker Man เคยใช้ต่อกรกับพวกชักโครกในหลาย ๆ EP และในเมื่อมันมาอยู่ในมือของ camera man นี่ก็คงเป็นอาวุธอีกหนึ่งชิ้นฮะที่ถูกผลิตมาจากกลุ่มพันธมิตรที่ไฮเทคที่สุดนั่นก็คือกลุ่มคนหัวกล้องนั่นเองฮะซึ่งเอาจริงๆแล้วมันก็จะมีความคล้ายคลึงกับปืนพลาสมาเหมือนกันฮะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยเป็นปืนพ่นไฟแทนก็เท่านั้นเองส่วนทางด้านของ camera man ตอนนี้ก็จะใช้เลนส์กรองแสงเป็นแบบสี่เหลี่ยมครับที่เราเคยเห็นใน EP ที่ 69 แบบ Full Episode ไม่ได้ใช้แบบวงกลมในตอน EP ที่ 69 Part 2 แล้วนะส่วนตัวผมชอบแบบสี่เหลี่ยมมากกว่านะผมว่ามันสวยกว่าฮะหรือว่าเพื่อนๆชอบแบบวงกลมมากกว่าก็สามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปได้เลยนั่นเองแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปครับว่ารอบนี้ camera man และกลุ่มอะไรอันทุกๆคนเนี่ยได้รับการอัปเกรดไปอีกหนึ่งขั้นครับนอกจากเลนส์กรองแสงที่ใช้ป้องกันตอนที่พวกกลุ่ม TV Man ฉายแสงแล้วก็ยังมีทางด้านของหูฟังป้องกันเสียงแล้วก็ jetpack เพิ่มเติมมาด้วยนั่นเองฮะซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งครับว่าเราไม่รู้ว่ากลุ่มพันธมิตรหรือว่า camera man 2คนนี้เนี่ยอยู่ที่ประตูบานไหนเพราะประตูบานนี้เป็นประตูแบบม้วนขึ้นไปด้านบนไม่เหมือนกับ2ประตูที่เราได้พูดไปก่อนหน้านี้แถมยังมีทางด้านของตัวหนังสือสีแดงเขียนอยู่ที่ประตูอีกด้วยฮะถ้าเกิดจะให้ผมเดาคำคำนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นคำว่า parking หรือไม่ก็ breaking อะไรสักอย่างประมาณนี้นั่นเองฮะแต่ที่เรารู้แน่ๆก็คือตรงนี้จะเป็นส่วนด้านนอกของการสู้รบหรือว่านอกฐานบัญชาการของพวกกลุ่มอาริอันหรือว่า EP ที่ 70 นั้นจะเป็นเหตุการณ์ที่ฝ่ายพันธมิตรพยายามที่จะบุกเข้าไปด้านในแต่ถูกทางด้านของกลุ่ม Skibidi Toilet ขวางเอาไว้หรือเปล่าคงต้องรอภาพสปอยอีก 2 รูปจากช่อง Elite Camera Man ที่จะปล่อยในคืนนี้หรือไม่เราก็คงจะต้องรอดู EP ที่ 70 ไปเลยว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงเพื่อนๆทุกคนได้ดูภาพสปอยทั้ง 3 ภาพแล้วมีทฤษฎีอะไรสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้เลยนะในแชทผมจะมาอ่านทุกทฤษฎีของเพื่อนๆแน่นอนวันนี้น่าจะประมาณนี้ฮะก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ mobydick Channel กันไปด้วยวันนี้ผมลาทุกคนไปแล้วจริงๆ bye bye สวัสดีครับ